สวัสดีเพื่อนๆชาว Last Island ทุกคนนะครับผม วันนี้ผมตื่นมาตอนเที่ยงนะครับ เพื่อที่จะมาเข้าเซิร์ฟเป็นคนแรกนะครับ พอเซิร์ฟเปิดผมก็รีบเข้าไปเลย พอเข้าเกมมาได้นะครับ ผมเปิดดูแผนที่มันก็เกิดใกล้ๆกับเขียวบนนะครับผม ผมก็เลยรีบวิ่ง ไปที่เขียวบนนะครับ เพื่อที่จะไปเอาบัตรเขียวแล้วก็เปิดห้องเขียวนะครับ ซึ่งเป็นที่ที่ดีมากนะครับ ที่จะได้ปืนไวกับเพื่อน ถ้าเราดวงดีนะ เพราะว่าจะมีทั้งห้องเขียวที่เขียวบนแล้วก็ห้องเขียวที่ไบโอด้วยนะครับ อย่างที่ผมเคยทำคลิปบอกไปใน EP ก่อนๆนะครับผมที่ว่าหาปืนยังไงให้ไวนะครับ ปรากฏว่าผมมาไม่ทันครับเพื่อนๆ คนที่เขาได้บัตรเขียวไปเขาวิ่งไปแล้วนะครับผม วิ่งไปข้างหน้าเรียบร้อย แล้วก็ไม่ได้เลย ผมวิ่งตามเขามาจนทันนะครับผม แต่ผมไม่มีอะไรสู้เขาเลยนอกจากมีดนะครับ ผมต้องฟัน อุ้ย โดนยิง เขามีปืนพกด้วยนะ เฮ้ย โดนหัว อู้ ไม่แตก โอ้ย ชุบ อุ้ย โอ้ มีคนมือด้วย โอ้โห เรียบร้อยครับผม แตกเสียชุบด้วย ผมได้มาเกิดอีกทีที่ท่าเรือนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ที่ดีอยู่นะ ที่จะฟาร์มหาปืนนะครับ ผมฟาร์มมาจนถึงถ้ำล่างนะ เพื่อที่จะหาหน้ากากไปเข้าท่าเรือนะครับ แต่ผมไม่ได้หน้ากากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากล่องเขียวจะได้อะไร เฮ้ย ได้ red dot ครับผมเพื่อนๆ ถือว่ายังดีนะ มาดูกล่องเขียวกล่องที่2ของเรากัน เกลือครับผม กล่องที่3ว่ายังไง เกลือครับผม มีชื่อ1คนครับ น่าจะอยู่แถวนี้แหละ นู่นไงข้างหน้า กำลังตีถังมาทางเรา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยังไม่เห็นเรา ยังไม่เห็นเรา เฮ้ย เรียบร้อย <laughs> เอ้ยเขามีลูกซองด้วยนะทำไมเขาไม่เอามายิงเราอ่ะ ข้างหน้ามีคนหนึ่งคนนะครับ เขายังไม่เห็นผมนะเดี๋ยวผมจะแอบตามเขาไป เรียบร้อย มาดูกล่องที่4กันครับอุ้ยก้นมือเรียบร้อยเพื่อนๆได้ก้นมือแล้วครับ อุ้ยหายากเหมือนกันนะ จากท่าเรือมาถึง airport นะ ผมเลือกที่จะมาทำบ้านที่หลัง airport นะครับเพราะว่าเป็นที่ที่ไม่ค่อยมีใครมาทำบ้านกันแล้วก็เป็นทำเลดีอยู่นะครับ ผมเอาบัตรเขียวมาเปิดในถ้ำของนิวเคลียร์นะครับเพื่อที่จะเอาบัตรฟ้าไปเปิดบัตรฟ้าข้างบนนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับบัตรม่วงที่อยู่ในห้องฟ้านะครับ ของวันแรกเนี่ยจะเกิดประมาณบ่าย 3นะครับ ผมเห็นชื่อคนโดนบอส EG ตบตายนะครับผมก็เลยวิ่งมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับที่ไบโอ ปรากฏว่าเห็นคนกำลังนั่งแทะบอสอยู่ครับ ตอนนี้เนี่ยเกือบจะบ่าย 3แล้วนะครับ ผมก็เลยกลับไปเอาบัตรฟ้าที่บ้าน แล้วก็มานั่งดักคนที่ airport นะครับ เผื่อจะมีคนมาเปิดเอาบัตรม่วงในห้องฟ้านะครับผม แล้วก็ปรากฏว่ามีคนมาจริงๆครับ เรียบร้อย เขาทิ้งบัตรฟ้าไว้ด้านบนนะครับ แต่ผมดันไม่เห็น ได้บัตรม่วงมาผมก็มาเปิดที่ห้องม่วงต่อเลยนะครับ ที่ท่าเรือนะ เฮ้ย ทุกคน <laughs> เห็นอะไรไหม รองเท้าไทเท <laughs> มาได้ไงวะเนี่ย โอ้โห ผมบินมาเจอกับบ้านหลังหนึ่งครับผม มีรถจอดอยู่หน้าบ้านนะ มีคนอยู่ด้วยนะครับ เขากำลังจะขับรถเลย เดี๋ยวเราจะลงไปยิงเขากัน อุ๊ย โอ้โห เจ็บ น็อกหนึ่ง เอ้ามีตัว เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น มีซี่ด้วย เรียบร้อย แตกครับผม ผมรีบกลับมาจัดเซตนะครับ เพื่อจะมายิงเขาอีกรอบนะครับ โดยหวังว่าเขาเนี่ยจะยังไปไหนได้ไม่ไกลนะครับ ผมเลยลองบินมาดูที่ท่าเรือนะ เผื่อเขาจะยังอยู่ครับ เจอแล้วครับเพื่อนๆ เขากำลังจะออกจากท่าเรือเลย ดีนะยังทัน
แตงโม
มาแล้วครับ เขาน่าจะเห็นผมแล้วแหละ เดี๋ยวตั้งบล็อกก่อน
ถอยทีนึง
มาแล้วครับ ขวา เรียบร้อย น็อกหนึ่ง น็อกสอง อุ้ยกระสุนหมด ใจเย็นๆ อุ้ยล้ม ชุบเลย เปลี่ยนกระสุน เปลี่ยนเสร็จกันเว้ย เรียบร้อย ตายไปดี สะใจเว้ย ดีนะที่ผมยังเก็บชุบไว้อีกชุบหนึ่งนะ ถ้าไม่มีชุบนี่น่าจะเรียบร้อยเหมือนเดิมครับ เราได้ของทุกอย่างที่เป็นของเรากลับคืนมานะครับ แล้วก็แถมเรายังได้ยูซี่มาเป็นของแถมอีกนะครับ ส่วนรถของเขาเนี่ยผมไม่เก็บไว้แน่นอนครับเพื่อนๆยิงล้อทิ้งไปเลยครับ ทำให้เราฟาร์มลำบากนะ มีคนอยู่ตรงบ้านนะครับ ยังไม่รู้ตัว เรียบร้อย <laughs> หูอะไรเป็นพันเลยนะ แอร์ตกเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆ แอร์ตกที่นิวเคลียร์นะ เดี๋ยวเราจะไปแอร์กันเลย มาถึงแอร์เป็นที่เรียบร้อยครับผม ยังไม่มีใครมาเลย เริ่มมีคนมาแล้วนะครับผม ไหนบินดูหน่อยเขาอยู่ไหนกันวะ มาแล้วครับ2ตัว เขาบินตามผมมาแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวขอกลับไปหาเพื่อนกัน ตามมานี่สิจ้าคนเด มาลองเข้ากัน ชึบ เฮ้ย อะไรครับเนี่ยยิงไม่โดนเลย เรียบร้อยไปหนึ่งตัว เอ้าน้องน็อก เหลือตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับ เฮ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งเหรอ เก็บของเก็บของ เฮ้ยโอ้ยโดนยิงโอ้ยเรียบร้อยน็อก เฮ้ยอย่านะเพื่อนอย่าซ้ำอย่าซ้ำ จังหวะนี้ต้องให้เพื่อนรีบชุบแล้วก็ให้น้องเล่นแล้วครับ เพื่อนตายแล้ว เรียบร้อย รู้สึกจะได้ฟาร์มาร์ด้วยนะ แอร์นี้ก็น่าจะไม่มีใครมาแล้วนะ <laughs> ก็น่าจะได้แอร์กันไปชิวๆครับผม ก็ถือว่าคุ้มมากนะ ได้ฟาร์มาร์มาด้วยนะ แล้วก็ได้เซต จากคนที่มาชิงแอร์ด้วยนะครับ อ่ะ เต้นไปเลย โชะโชะโชะไหนดูหน่อยสิ ข้าขอคารวะฮ่องเต้ แอร์ได้แล้วว่ะ ว้า ลูกซอง เฮ้ย เก็บเสียงได้อยู่ เฮ้ย หมูขาว สวยเลย สวยเลย เรียบร้อย <laughs> มีคนโดนรถถังยิงตาย <laughs> เฮ้ย มีคน โอ้โห โอ้โห เจ็บมาก ผมเนี่ย ไม่ใช่มันนะ จะชุบยังไงวะเนี่ย เพื่อนก็ร้องให้ชุบ <laughs> เรียบร้อย ตายไปก่อน เดี๋ยวเอาฟาร์มาเพื่อนมาเล่นก่อนนะครับ อยู่ในนั้นเหรอ รถถังมันยิงอ่ะ น่าจะใช่แหละ เอ้า ไม่มี เฮ้ย โอ้ย รถถัง โคตรซวยเลย น้อง ช่วยด้วยน้อง สวย เรือมาแล้วครับ เดี๋ยวพวกเราจะไปเรือต่อนะ เดี๋ยวขอไปเก็บของก่อน บนเรือมีชื่ออยู่1ตัวนะครับ เรียบร้อยไปแล้วฮะเพื่อนเจอละ วันนี้เราก็ได้ทั้งแอร์ทั้งเรือเลยนะครับผมเรียกได้ว่าคุ้มมากๆ ต่อจากนี้จะเป็นยังไงนะครับ เชิญรับชมต่อได้ใน EP หน้านะครับผมสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ